สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวพยากรณ์อากาศและภัยพิบัติเพจที่ 2 ค่ะ อัปเดตสภาพอากาศในช่วงเที่ยงของวันที่ 13 ตุลาคมค่ะ ไปดูเรดาร์ฝนกันก่อนนะคะ ตอนนี้มีฝนตกที่ไหนแล้วบ้างค่ะ ในพื้นที่ของภาคเหนือเริ่มมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นแล้วนะคะ วันนี้ภาคเหนือได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกในระดับบนค่ะทำให้มีฝนตกเพิ่มมากขึ้นค่ะ โดยเฉพาะภาคเหนือตอนบนและภาคเหนือด้านตะวันตกค่ะ โดยล่าสุดช่วงประมาณ 12นาฬิกา51นาทีค่ะ มีฝนตกอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ตัวเมืองเชียงใหม่ก็ตกอยู่นะคะ รวมถึงจังหวัดเชียงราย ลำปาง แพร่ค่ะ มีฝนตกอยู่นะคะ พาน บ้านโป่งนก แม่ใจ วังเหนือ พะเยา บ้านวังใหม่ งาวค่ะ มีฝนตกอยู่นะคะ แล้วก็จังหวัดแพร่เริ่มมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นค่ะ ส่วนทางภาคเหนือตอนล่าง ฝนเป็นกลุ่มเล็กๆนะคะ ตกยังไม่มากค่ะ ทางจังหวัดเพชรบูรณ์ พิจิตร พิษณุโลก กำแพงเพชร สุโขทัย ภาคกลางค่ะ ก็จะมีเมฆฝนปกคลุม กลุ่มเล็กๆ ตกทางนครสวรรค์ ใกล้อำเภอเมืองค่ะ ก็มีกลุ่มฝนเล็กๆ ตกอยู่นะคะ รวมถึงภาคกลางตอนล่างค่ะ แถวราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร มีฝนตกอยู่ค่ะ สมุทรปราการ ก็มีฝนตกอยู่นะคะ ช่วงบ่ายถึงเย็นนี้ฝนทางภาคกลางตอนล่างจะเพิ่มขึ้นอีกค่ะ ส่วนภาคตะวันออกช่วงเที่ยงฝนยังน้อยอยู่ค่ะ มีฝนตกแถวปราจีนบุรีค่ะ ภาคอีสาน ตอนนี้มีลมจากทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือเข้ามานะคะ มีกลุ่มฝนเคลื่อนเข้ามาทางจังหวัดนครพนมค่ะ ท่าแขก แล้วก็แถวมุกดาหาร เริ่มมีฝนตกแล้วค่ะ กับตกเล็กๆ น้อยๆ บางพื้นที่ในภาคอีสานนะคะ อย่างเช่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม บุรีรัมย์ สุรินทร์ค่ะ ในช่วงบ่ายจะมีฝนเพิ่มขึ้นอีก แต่ว่ายังเป็นส่วนน้อยของภาคอยู่ค่ะสำหรับภาคใต้ค่ะ เที่ยงถึงบ่ายวันที่ 13 นี้นะคะ เริ่มมีฝนตกแล้วในพื้นที่ของจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ หัวหิน ทางตอนบนของจังหวัดค่ะ หัวหิน ปราณบุรี กุยบุรีค่ะ และจังหวัดชุมพรแถวใกล้อำเภอเมืองมีฝนตกกลุ่มเล็กๆค่ะ สุราษฎร์ธานี เริ่มมีฝนตกทางตอนล่างของจังหวัดค่ะ แถวใกล้อำเภอบ้านนาสาร ใกล้รอยต่อจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ รวมถึงนครศรีธรรมราชก็เริ่มมีฝนตกแล้วค่ะ จังหวัดภูเก็ตค่ะ มีฝนตกกลุ่มเล็กๆนะคะ พังงากระบี่เล็กน้อยค่ะ ตรังสตูลก็มีฝนตกกลุ่มเล็กๆค่ะ พัทลุงตกรอยต่อจังหวัดนะคะ ในพื้นที่ป่าเขาค่ะ รวมถึงพื้นที่ใกล้ชายแดนมาเลเซียก็มีฝนตกเล็กน้อยค่ะ โดยแนวโน้มฝนช่วงบ่ายถึงเย็นวันศุกร์นี้นะคะ ฝนก็จะเพิ่มขึ้นอีก โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือค่ะ ภาคกลางตอนบน ภาคกลางตอนล่าง กรุงเทพปริมณฑล ภาคตะวันออก อีสานตอนล่างค่ะ อีสานด้านตะวันออกตั้งแต่จังหวัดนครพนมลงไปถึงอุบล และภาคใต้เมฆมากขึ้น เมฆครึ้มๆเป็นส่วนใหญ่ ฝนตกบางพื้นที่โดยเฉพาะตั้งแต่ตอนกลาง สุราษฎร์ธานีลงไปถึงตอนล่างค่ะ คลิปนี้อัปเดตสภาพอากาศกันสั้นๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ